ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ระลึกถึง
ระลึกถึง
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
พระธรรม
พระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
คุณบิดามารดา
บิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
จงมาดลบันดาล
จงมาดลบันดาล
ให้ใจของข้าพเจ้า
ให้ใจของข้าพเจ้า
จงรวมลงเป็นสมาธิ
จงรวมลงเป็นสมาธิ
พุทโธ ธัมโมสังโฆ
พุทโธธัมโมสังโฆ
พุทโธ ธัมโม สังโฆ
พุทโธธัมโมสังโฆ
พุทโธ ธัมโม สังโฆ
พุทโธธัมโมสังโฆ
พุทโธ พุทโธ พุทโธ
พุทโธพุทโธพุทโธ
ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม คือคำสั่งสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า และ พระสุปฏิปันโนสงฆ์ สงฆ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น วันนี้ ตรงกับวัน ศุกร์ ที่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พวกเราท่านทั้งหลาย ทั้งพระภิกษุ สมณเณร และผู้เข้ามาปฏิบัติธรรม ต่างพร้อมใจกัน ลงมาปฏิบัติ มาฝึกหัดฝึกฝนอบรมกายวาจาจิต ของตน กาย เช่นการมาเดินจงกรม การมานั่งสมาธิ วาจา เช่นการ ทำวัดเช้า สาธยายมนต์ จิตใจ ก็คือลงมาฝึกฝนอบรมจิต ให้เกิดความสงบ รู้เท่ารู้ทัน ความนึกคิดของตน สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ต้องอาศัยการฝึก ดีกว่าการไม่ฝึก การไม่ฝึก เช่น เดินจงกรม เราก็เดินไม่เป็น นั่งสมาธิก็นั่งไม่เป็น สวดมนต์ ก็สวดไม่เป็น จิตใจ ล่องลอยฟุ้งซ่านเป็นอารมณ์ต่างๆอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเราจึงจึงต้องมาฝึก มาหัดมาอบมารม เพื่อประโยชน์ของตนเอง เพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวม มีพระศาสนา รวมถึงสังคมประเทศชาติ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นสิ่งไม่สำคัญ โดยเฉพาะ ฐานะ เราซึ่งถือว่าเป็น นักบวช เป็นพระเป็นเณร จึงมีความสำคัญ ที่จะต้องเป็นแบบอย่าง ต่อพุทธบริษัท จึงต้องฝึกฝนอบรม กันอยู่เนืองๆ คำว่าเนืองๆก็คือเรามาพร้อมกันทุกๆวัน ตีสี่เราก็มาพร้อมกันแล้ว นอกนั้นเราก็มาพบกันเป็น เป็นช่วงเช่นช่วงฉันภัตตาหาร ช่วง ทำกิจกรรมร่วมกัน ปัดกวาด วัดวาอาราม การเรียนหนังสือหรือการทำวัดเย็น แล้วก็พร้อมกัน เวลาที่เหลือ เราก็ใช้ ในกิจส่วนตน เช่นมีการอ่านตำรับตำราบ้าง การปฏิบัติในส่วนตนบ้าง หรือการทำกิจอื่นๆเช่นการเผยแผ่ เป็นครูบาอาจารย์ก็สอนหนังสือ อย่างนี้เป็นต้น ในวันนี้ ทางคณะสงฆ์ไทย ได้กำหนด ให้เป็นวัน สอบธรรม สนามหลวง สมัยแรก ปัจจุบันการสอบธรรม มีสองสมัยหรือสองวาระ วาระแรก คือการสอบ นักธรรมชั้นตรี ซึ่งกำหนด ในวัน วันขึ้นเก้าค่ำ เดือนสิบเอ็ด ก็คือก่อนออกพรรษา หนึ่งสัปดาห์ ก็จะกำหนดสอบพร้อมกันทั่ว พระราชอาณาจักรทั่วประเทศ กำหนดไว้สี่วัน วันนี้เป็นวันแรก สำหรับจังหวัดชลบุรี ในคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุต มีการสอบแค่สนามเดียว กำหนดที่ วัดญาณสังวราราม พระอารามหลวง อยู่อำเภอบางละมุง ซึ่งเป็นวัด ที่ท่านเจ้าคณะจังหวัด อยู่ ก็ใช้สถานที่แห่งนั้น เป็นศูนย์กลาง จำนวนพระ ที่เข้าสอบในปีนี้ ในภาคสิบสามก็ถือว่า เป็นรองจากจังหวัดจันทบุรี สถิติของจังหวัดจันทบุรี เก้าสิบสาม รูป ของชลบุรี เก้าสิบ รูป อันนี้พูดถึงคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตซึ่งก็มีอยู่จำนวน ผู้สอบ ไม่มากนัก ส่วนของคณะมหานิกาย อันนั้นจำนวนพระเยอะสนามสอบก็แยกออก หลายสนาม การสอบนั้น เป็นการ วัด องค์ความรู้ของผู้ที่ศึกษาเล่าเรียน ตลอดพรรษาที่ผ่านมา ว่ามีความรู้ ในวิชาต่างๆที่ตนเรียนมามากน้อยเพียงใด วิชาที่สอบมีสี่วิชา คือวิชากระทู้ธรรม วิชา ธรรมวิภาค วิชาพุทธประวัติ รวมศาสนพิธีเข้าไปด้วย และวิชาสุดท้าย คือ วิชาวินัยบัญญัติ สอบวันละหนึ่งวิชา ในวันนี้เป็นวิชากระทู้ธรรม กระทู้ธรรม เป็นการอธิบายธรรมะ คืออธิบายบท ภาษิต ที่ทาง สนามหลวงเนี่ยท่าน ได้กำหนดมา คำว่าสนามหลวง คือเป็นสนามที่อยู่ใน ความอุปถัมภ์อยู่ในพระราชานุเคราะห์ ขององค์พระมหากษัตริย์ ท่านให้ความสำคัญ อยู่ในพระราชูปถัมภ์ ไม่ใช่หมายถึงสนามหลวงที่อยู่ในกรุงเทพ ที่พูดอย่างนี้เพราะสมัยเป็นสามเณรน้อย ไปเข้าใจสอบธรรมสนามหลวง คือไปสอบที่สนามหลวงในกรุงเทพเนี่ย ใกล้ๆพระบรมราชวัง เข้าใจอย่างนั้นจริงๆตอนเป็นเด็กน้อยๆ มีความสำคัญ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านให้ความสำคัญ การ อธิบายโครงสร้างให้ท่านที่จะสอบฟังสักเล็กน้อยเป็นการทบทวน ทบทวน โครงสร้างในการเขียนกระทู้นั้น แบ่งโครงสร้าง ในลักษณะที่จะกล่าวต่อไปนี้ท่าน พิจารณาตาม ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือว่า ท่านจะมีภาษิตเนี่ย กำหนดให้มาหนึ่งภาษิต ภาษิตนั้น จะเป็น ภาษาบาลี และ ภาษาไทยคำแปล เราเขียนภาษิตดังกล่าว ไว้กึ่งกลางหน้ากระดาษ ที่ท่านแจกให้ บรรทัดแรกก็เขียน ภาษาบาลี บรรทัดที่สองก็เขียนแปลคำแปล เขียนกึ่งกลางหน้ากระดาษ ตัวอักษร ไม่ให้เล็กเกินไป ให้แลดูสวยงาม แล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป คำว่าใหญ่เกินไปก็คือเกินบรรทัด เขียนให้สวยงาม จะเขียนตัวตรง เหมือนคัดไทยก็ดี หรือจะเขียนตัวเอน อะไรก็สุดแท้แต่แต่ต้อง ให้ ชัดเจนอ่านออก และมีความสะอาด อันที่สอง อธิบาย อ่ะอันที่สองก่อนอธิบายเนี่ยเราก็ต้องมี อารัมภบท คือเกริ่น นิดหน่อย เช่นที่เรามักจะเขียนกันว่าณบัดนี้ หรือบัดนี้ เขียนบรรทัดต่อมา จะเว้นบรรทัดหรือไม่เว้นบรรทัดจะสุดแท้แต่ เขียนอารัมภบทก็คือย่อหน้า ย่อหน้าที่หนึ่งณบัดนี้ จะได้อธิบายกระทู้ธรรมภาษิต ภาษิตมีหลายอย่าง บางบางบท หรือบางข้อเป็นพุทธภาษิต เป็น คำพูด ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ บางภาษิตเป็น เถรภาษิตพระเถระที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ เทวดาภาษิต หรือ ที่ปราชญ์ท่านอื่นๆอาจจะยกไว้ อันนี้เราไม่ทราบว่าภาษิตนี้เป็นของใคร เป็นของพระพุทธเจ้าเป็นของพระเถระหรือเป็นของ ปราชญ์ท่านอื่นๆเราใช้คำกลางๆใช้คำว่าธรรมภาษิตไปเลย บัดนี้จะได้อธิบายธรรมภาษิต ที่ได้ยกขึ้นไว้ณเบื้องต้น อธิบายเขียนไป เขียนเกริ่นเกริ่นนำไป นำไปก็ สามบรรทัด สี่บรรทัดคือไม่ต้องมาก อธิบายไป จากนั้นก็มาย่อหน้าอีกทีหนึ่ง ย่อหน้าที่สอง ย่อหน้าที่สองก็คือเขียนอธิบายภาษิต ที่ ยกไว้เบื้องต้นนั่นแหละ อธิบายภาษิตให้ได้ใจความ เราทำความเข้าใจภาษิตที่ท่านยกขึ้นไว้ว่าอะไร ทำความเข้าใจ ยกตัวอย่างเช่น ที่เราได้ยินกันอยู่บ่อยๆหรือท่องกันได้ทุกคน อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เราตีความให้ออก ในภาษิตนั้นตนคือใคร ที่พึ่งเป็นอย่างไร ทำไมเราต้องพึ่งตนเองเราพึ่งคนอื่นไม่ได้หรือ อะไรเหล่านี้ตีความภาษิตนั้นๆให้ออก แล้วก็เขียนอธิบายไป อธิบายให้ได้ใจความในภาษิต เช่น อธิบายสักประมาณ ประมาณสักสิบบรรทัด หรือจะมากกว่านั้น แต่ทั้งหมดก็ เขียนอธิบายให้ได้ สักสามหน้ากระดาษกำลังดี ในการอธิบายเนี่ย เรา ต้องมีภาษิต ที่จะมารองรับหรือเรียกว่ามาเชื่อม เรารู้ว่า ภาษิตที่ท่านยกขึ้น สามารถที่จะอธิบายเชื่อมโยงกับภาษิตใด เราก็เขียนอธิบายแล้วก็พยายาม ให้มัน ไปเชื่อมโยงกับภาษิตที่เราจะนำมานำมารับ เราเขียนไปพอได้ใจความแล้วก็เขียนอธิบายว่าสมดังภาษิต ที่มาใน อันนี้สำคัญมาก เราต้องรู้ว่าภาษิต ที่เราจะนำมาเชื่อมนั้นมาจากในคัมภีร์ ใด อันนี้อย่าไปมั่วนะ ท่านคณะกรรมการท่านทราบนะจะไปมั่วยกคัมภีร์นั้นคัมภีร์นี้มา ซึ่งอาจจะไม่ใช่เราต้องให้แม่นจริงๆสมดังภาษิตที่มาในเช่นขุททกนิกาย ธรรมปฐกถา ว่า พอว่าเสร็จ เราก็มา ตั้งกระทู้ ที่เรานำมา อีกทีหนึ่ง เหมือนกับที่เราตั้งไว้เบื้องต้น สมดังสุภาษิตที่มาใน ขุททกนิกายธรรมปคาถาว่า สมมติสมมติ สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุข ภาษาบาลีสุขาสังคสะสามัคคีเราวางไว้กึ่งกลางหน้ากระดาษ แล้วก็คำแปล บรรทัดถัดมาวางได้กึ่งกลาง จากนั้นก็ย่อหน้า ย่อหน้าอีกทีหนึ่ง ย่อหน้าให้ตรงกับ สองย่อหน้าที่เราผ่านมาแล้ว เราก็อธิบายทำความเข้าใจในภาษิตที่เรายกขึ้นมาอธิบาย ให้มีความสอดคล้องเชื่อมโยง ผสมผสานเป็นเนื้อเดียวกันกับภาษิต แรกที่เราอธิบายมา เขียนอธิบายไป อธิบายภาษิตให้มีความกลมกลืนกัน จากนั้น ย่อหน้าถัดมา คือสรุป ก็สรุปอธิบายสรุปความใน กระทู้ที่หนึ่ง กระทู้ที่สอง มีใจความ รวมกันเนี่ย ว่าอย่างไร อาจจะใช้ประมาณสักห้าหกบรรทัด เขียนสักห้าหกบรรทัด สรุปเสร็จแล้ว ก็เขียนคำว่าสมดังสุภาษิตที่ได้ลิขิต ไปหน้าเบื้องต้น ว่า ภาษิตแรกที่เรายกขึ้นไว้นะ ตาหิตโนนาโถตนแรงที่พึ่งแห่งตน เรียกว่า นำสุภาษิต ที่ตั้งไว้ข้าง เบื้องต้นนั้นนะนำมาปิดท้ายไว้อีกทีหนึ่ง แล้วท้ายสุดก็คือเขียนคำปิดท้าย มีในดังได้พรรณนามาด้วยประการฉะนี้ อีกทีหนึ่งประมาณเนี้ย ก็คืออารัมภบท หลังจากมีสุภาษิตยก ตั้งไว้แล้วก็เขียนอารัมภบท เขียนอธิบายภาษิต ที่หนึ่งมาเชื่อมกับภาษิตที่สอง แล้วก็อ้าง ภาษิตที่สอง ที่สำคัญต้องมีคัมภีร์ที่มา แล้วเขียนอธิบายภาษิตที่สองให้กลมกลืนกับภาษิตที่หนึ่ง แล้วก็สรุปมีนัยดังได้พรรณนามาด้วยประการฉนี้ อะไรประมาณเนี้ย ให้ท่าน ที่จะไปสอบ กำหนดเวลาให้ดี ท่านให้เวลาเท่าไหร่เราก็ใช้เวลานั้นให้เป็นประโยชน์สูงสุด ไม่ต้องเร่งรีบ แล้วก็ไม่ต้องช้าจนเวลา หมดก่อน ค่อยๆเขียน ใจเย็นๆเขียนไป ไม่ต้องเร่งรีบให้เสร็จ แล้วออกก่อนอันนั้นไม่ใช่ บางคนเขียน เขียนเสร็จเร็ว แล้วก็นั่ง ตรวจตาพิจารณาดูสิ่งที่เราเขียน มันถูกต้องไหม ภาษาที่เราใช้อักขระ ตัวอักษร ตัวพยัญชนะ อะไรเหล่านี้ว่ามันถูกต้องคือตรวจให้เรียบร้อยใจเย็นๆนั่ง พอได้เวลาที่ ควรจะส่งแล้วก็ออกไปส่ง อันนี้เป็นการอธิบาย ภาษิต หลายท่านก็คงจะได้ภาษิตกันอย่างน้อยๆก็น่าจะได้ถึง ห้า ห้าภาษิตขึ้นไปละ ฉะนั้นก็ให้ตั้งใจ สอบครั้งเดียวให้ผ่าน อย่าสอบแล้วสอบอีก การสอบมันเป็นเกียรติประวัติกับชีวิตของตนเอง แล้วก็รู้ขั้นตอน รู้โครงสร้าง เราสามารถที่จะนำมาใช้ ใน การเทศน์การแสดงธรรมการบรรยายธรรม ในชีวิต เพราะว่าเป็นพระเป็นเณรเนี่ย เราจะต้องสามารถถ่ายทอดธรรมะ ให้คนเข้าใจได้ และการถ่ายทอดธรรมะ ก็ควรจะมีรูปแบบ ไม่ใช่คิดเองเออเองพูดไปเอง จนหาหลักไม่ได้ ก็จะสเปะสปะไป ถ้าหากเรามีหลัก อธิบายไปก็มีหลักยึด การอธิบายบรรยายธรรม เป็นไปตามทำนองครองธรรม ไม่คิดเองเออเอง ก็จะมีความปลอดภัย แล้วผู้ที่ฟังธรรมก็ได้ฟังธรรม มีมีหลัก ก็จะเป็นประโยชน์ ต่อตนเอง ที่จะนำมาใช้ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อพระศาสนา สืบต่อไปก็ขอฝากท่านพิจารณา แล้วขออำนวยอวยพรให้ผู้เข้าสอบ จงมีสติ มีปัญญาความนึกคิด แล้วก็ขอให้สอบได้ ได้สอบแล้วก็สอบได้กันทุกท่านทุกคนเทอญ